สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะครับ ก็มาทักทายกันสักนิดนึงก่อนเลขรางวัลของงวดวันที่ 1 กันยาจะออกนะครับ ทักทายกันในค่ำคืนของวันที่ 31 สิงหาคม 2565 ก็มาดูว่าเลขที่น่าเล่นนะครับ ที่น่าเล่นหรือว่าเลขที่ผมชอบ ตัวเลขที่ผมชอบก็แล้วกัน ก็งวดนี้ผมจัดมาแล้ว 3 ใบ ก็นี่นะครับ 34 34 นี้เอามา 3 ใบ หวยชุด 2 ใบ แล้วก็หวยใบอีกใบหนึ่งก็น่าจะประมาณนี้สำหรับงวดนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมาไม่มา แต่ว่าก็ชอบตัวนี้ 34 คุณผู้ชมซื้อตัวไหนชอบตัวไหน ตามผมได้นะ หรือว่าจะไม่ตามก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่ที่เอาที่ชอบก็แล้วกัน อย่าไปฝืนใจตัวเอง อย่าไปสนเลขดัง เพราะว่างวดนี้เลขดับนี้ 7 นี้กับ 8 ดับ ไม่ใช่ดับนะครับ เลขอั้น เลขอั้น ขออภัย เลขอั้นจะมี 7 กับ 8 นี่แหละ ที่เขาอั้นมาสำหรับงวดนี้นะ ก็มีตัวไหนมั่งไม่รู้ก็ รู้สึกว่าจะเป็น 7 กับ 8 นี้จะเป็นตัวประกอบอีกหลายๆ ตัวอยู่ ส่วนตัวเลขที่ผมชอบงวดนี้ หรือว่าเลขน่าเล่นน่ามองนะครับ ผมวิเคราะห์เจาะลึกละ <laughs> จะมาหรือไม่มาจะไปตามที่ผมคิดหรือวิเคราะห์หรือเปล่า เพราะว่าผมเอาในหลาย ๆ มิติ ยังไงล่ะ ก็คือดึงจากหนังสือ ก็มีหนังสืออยู่หลายๆ หลายๆ อาจารย์ หลาย ๆ นักคำนวณเหมือนกัน ที่ผมชอบอย่างอาจารย์ชาลิติ ก็ 3 ตัวนี้ ประมาณ 10 กว่างวดละ ก็ยังไม่พลาดนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือ ผมจะมาเน้นที่ 3 นักคำนวณนี้นะครับ อพรเพิ่มโชค อแห่งดี แล้วก็อชาลิติ ผมมาดูละ มันจะมีงวดนี้มันจะมีชนกันที่ 3 เพราะว่าผมไล่ดูละหนังสือนี้ผมตามมาเป็น ก็ถือว่านานมาก นานมากอยู่ อย่างงวดที่ผ่านมา ที่ออก583แล้วก็42ท่านนี้ มี4ตัวนะครับ มี3ท่านนี้ก็มี3กับ4ท่านนี้มี3จับชนกันแล้วมันได้3ตัวเดียว อันนี้คืองวดที่ผ่านมา มีงวดที่ออก94นั้น มีชนแค่2อาจารย์ ก็คือ4ชน4อาจารย์เฮงดีแต่9ก็มาชนกับเจ้านี้นะครับ ผมจับ ผมเริ่มจับตั้งแต่งวดเนี้ยงวด94นี้ผมก็ได้อยู่แต่ผมซื้อไม่เยอะ งวด94เนี่ยนะครับ ผมได้อยู่แต่ผมซื้อไม่เยอะแล้วก็งวดที่ออก42ผมไปทำได้24มันตรงกับหวยของผม ที่ผมวิเคราะห์ที่มันได้24ผมก็ซื้อแต่24นั่นแหละผมไม่ได้กลับงวด ที่ออก42งวดที่ผ่านมา ผมลองวิเคราะห์ดูแล้ว ผมเอาตัวเนี้ยเอาอาจารย์ท่านเนี้ยมาตั้ง แล้วก็จับตัวนู้นตัดบ้างตัวนี้ตัดบ้าง ก็มาลงตัวที่42ที่24ผมก็พลาดไปเพราะว่าไม่ได้ กลับ งวดนี้ ผมจะไม่ไล่ย้อนหลังไปเยอะนะครับเอาที่ผมวิเคราะห์ตามสูตรนี้ก็แล้วกันแล้วมันได้ตรงกับของผม ของผมก็คือ มี34มีแค่นี้แหละงวดนี้ สำหรับตัวที่ น่ามองสำหรับผมนะ34 35แล้วก็37ผมจะเน้นไปที่2ตัวเนี้ย ผมจะเน้นไปที่2ตัวเนี้ย34กับ37ไม่กลับละงวดนี้ตรงตรง ตรงๆเหมือนงวดที่ผ่านมาจะ <laughs> หงายหลังหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ คุณผู้ชมชอบตัวไหนชอบเลขอะไรได้จากที่ไหนมา ก็เอาที่คุณผู้ชมมั่นใจนะครับเอาที่คุณผู้ชมมั่นใจแต่สำหรับผม มันมี สำหรับ3ตัวเนี้ยผมวิเคราะห์ ทั้ง หนังสือเล่มนี้นะครับ แล้วก็ หนังสือเล่มนี้ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เลขมงคลผมเอาอยู่สามเล่มนี้แหละ เอามาวิเคราะห์กัน มันก็จะได้3ตัวเนี้ยมันก็มาตรงกับสูตรงวดนี้ของผม37 34 35แต่ผมดึงให้34กับ37ที่ว่าเน้น บนล่างนะครับบนล่างผมจะเล่นบนล่าง ไม่ใช่ว่าเฉพาะบนอย่างเดียว เอาบนล่าง34 37ก็มี35ที่น่ามองอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะจัดหนักอยู่34นี่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจัดหนักอยู่ ก็น่าจะ น่าจะประมาณนี้ <laughs> บนล่างนะครับบนล่าง จะไปต่อไม่ไปต่อ ลองดูลองดู งวดนี้เป็นงวดที่ค่อนข้างจะมั่นใจไม่รู้จะเงิบหรือเปล่านะ ถ้าเงิบก็ งวดหน้าค่อยว่ากันใหม่เพราะว่า ผมไล่ดูแล้วนะตามหนังสือนี้นะครับผมไล่ดูแล้วมันมาชนกับสูตรของผมตัวเลขของผมผมก็เลยค่อนข้างจะมั่นใจอยู่งวดนี้ ว่ามันน่าจะ ไปต่อให้ผมได้ สำหรับงวดวันที่1กันยาคิดว่าน่าจะไปต่อให้ได้ถ้ามันไม่ผิดไม่พลาดนะครับเพราะว่าสถิติผมไล่ดูประมาณ10 งวดละ เป็น10 งวดจากหนังสือทั้ง3เล่มที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้ และงวดนี้มันมาชนมันมาตรงกันกับเลขของผม ใน3ชุดนี้ ใครว่า7อันนะครับก็ไม่แน่นะอาจจะมา7ไม่ใช่7อัน7ดับก็ไม่แน่นะอาจจะมาเพราะว่าตัวอันมันมีเลข7นะ7ตั้งหลายตัวเขาจับมาใส่กันที่ผมดูนะ ก็หลาย7อะพูดตรงๆหลาย7หลาย7กับหลาย8ก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับ ทักทายกันก่อนหวยออก ผมก็ไม่เคยมา ทักทายคุณผู้ชมก่อนหวยออกนะครับก่อนเลขรางวัลจะออกงวดนี้เป็นงวดแรกก็มาดูมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดู ตัวเลขที่ผมจะเล่น3ตัวนี้แหละเอา3ตัวเนี้ย งวดที่ผ่านมาก็เล่น3ตัว23 24แล้วก็30แค่นั้น งวด94ก็ใส่แค่94กับ97 จะมางวดที่ 3 หรือเปล่า มาลุ้นกัน ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC และขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ ผิดพลาดประการใดจะมาไม่มาตามที่ผมชี้ ก็ขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ ให้เด่นสุด 3 กับ 4 ให้เน้น 3 มีคุณผู้ชมขอเลขวิ่งมาอยู่ งวดที่ผ่านมาผมก็ให้ 2 ข้างล่าง แต่งวดนี้ ถ้านะครับ ก็อย่าไปเชื่อผม 100% นะ ถ้าคิดจะเล่น ก็คิดว่าน่าจะเป็น 3 มากกว่า สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีนะครับ งวดนี้งวดวันที่ 1 กันยา ขอให้โชคดีเฮงๆ รวยๆ กันทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ